ชาวไทยพวนหรือว่าชาวพวนนะคะ ซึ่งก็เป็นชนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากเมืองเชียงขวางสปป.ลาวค่ะ ซึ่งก็ได้สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ นั่นก็คือผ้ามัดหมี่นะคะ ที่มีลวดลายสวยงามค่ะ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
นี่เป็นการนำเชือกมามัดด้ายตามลวดลายที่เขียนไว้ เพื่อให้ได้ลายตามต้องการก่อนนำไปย้อม เป็นหนึ่งในขั้นตอนของการทอผ้ามัดหมี่ซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดลพบุรี ซึ่งด้ายที่มัดอยู่คือลายพระราชทาน สิริวชิราภรณ์กรรมวิธีการทอจะมีการมัดย้อมเส้นไหม หรือฝ้ายก่อนนำมาทอ ถ้ามีลวดลายบนผืนผ้าเยอะ จะผ่านขั้นตอนการมัดย้อมหลายรอบ ก่อนจะนำด้ายที่ได้จากการย้อมไปทอขึ้นลายทำให้ได้ลวดลายที่สวยงามมีมิติ ใช้สีสันที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ การทอผ้ามัดหมี่บ้านพวนของชาวไทยพวน หรือชาวพวน ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่งที่อพยพมาจากเมืองเชียงขวาง ประเทศลาว ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 3 เข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านพวน ตำบลหินปัก อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ซึ่งลูกหลานของชาวไทยพวนได้สืบทอดภูมิปัญญามาจากบรรพบุรุษ เป็นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาสู่การพัฒนาที่ได้ผืนผ้าที่มีลวดลายสีสันงดงาม ตามแบบฉบับของชาวพวน ป้าวนิดารักพงศ์เป็นหนึ่งในผู้สืบทอด ภูมิปัญญาการทอผ้ามัดหมี่ และได้ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ลูกหลาน และผู้ที่สนใจ
วิธีการมัด ในเส้นฝ้ายที่เนี้ยคือการมัดหมี่นะคะ ที่น้องเขามัดอยู่นี้ คือวิธีการมัดหมี่มาจาก ตรงนี้แหละค่ะ เพราะว่าบ้านหมี่ก็เป็นคนพวนทั้ง เยอะก็จะมีการมัดหมี่ เรื่องการมัดนี่คงไม่แตกต่างค่ะ แต่ว่า วิธีการ ลวดลาย แล้วก็วิธีการทอ แล้วก็ การให้สีทนทาน สีไม่ตก ของแล้วก็จะเป็นใช้ด้ายที่มีคุณภาพ ให้ มันละเอียด ที่อื่นจะใช้ได้อาจจะเส้นใหญ่กว่านี้ แต่ของเรานี่ใช้ได้ละเอียดแล้วก็เพื่อให้ มีคุณภาพที่ดีค่ะ
เยาวลักษณ์หวังผลสมาชิกของกลุ่มที่มีใจรักในการทอผ้ามัดหมี่และมีความผูกพันกับการทอผ้ามัดหมี่มาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันถือเป็นคนหนึ่งที่มีความชำนาญในการมัดย้อม
ก็ทำมาตั้งแต่เรียนอยู่ป.4 แล้วนะคะก็คือว่าพอเรียนพอทำแล้วมันมีรายได้เราก็ต้องการเงินไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเราก็ทำแล้วพอเราเอาหมี่มาส่งเราก็มีเงินไปโรงเรียนใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องขอพ่อขอแม่ก็คือแบ่งเบาภาระพ่อแม่หารายได้ไปเรียนด้วยตัวเองใช่ไหมคะ ตั้งแต่นั้นก็ชอบลวดลายชอบอะไรเงี้ยมัดมาตลอดจนอายุขนาดนี้ค่ะ หนูก็มีหน้าที่ออกแบบออกลายมัดหมี่แล้วก็พอมีลายพระราชทานมาเหมือนลายที่หนูมัดอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นลายนี้คือพระราชทานมาก็จะให้มีตัววแหวนมีตัวเอส มีตัวขอเราก็จะคิดแล้วว่า เราจะเอาลายทั้ง3ลายเนี่ยมาอยู่ในหมี่หัวเดียวกันเราก็จะมานั่ง คัดลอกลายดูว่าลองมาเขียนใส่กระดาษดูว่าเราทำลายออกมาแบบนี้จะได้เหมือนที่พระราชทานมาไหมพอ มันคิดลายคิดลำออกมาตรงตัวปุ๊บเราก็ถึงเอามาทำใส่ ตัวจริง
ปัจจุบันผ้ามัดหมี่บ้านพวนได้มีการประยุกต์ลวดลายผ้าตามความต้องการของตลาด เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้สวมใส่
สมัยก่อนก็จะเป็นลายที่เป็นสีค้ำๆเดี๋ยวนี้ก็ พัฒนาเป็นสี earth tone เพื่อให้ ถูกใจผู้สวมใส่ค่ะ กลุ่มเราก็ตั้งอยู่ในบ้านเนาะ เปิดทุกเวลาแล้วก็ มาตาม Facebook วนิดาบ้านพวน ก็ได้ค่ะ ตามไลน์ทาง Facebook ได้สบายค่ะ แล้วก็ GPS เข้ามาเลยค่ะ
ผ้ามัดหมี่บ้านพวนถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า แสดงถึงภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของบรรพบุรุษ ควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบสานให้คงอยู่สืบไป ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน